วันนี้เมนู ตัวอะไรนะหนู
ดักแด้ไหม
ดักแด้ตัวไหมอะนะใช่ไหม ตัวไหมทอด อันนี้กับแกล้มอย่างดีเลย โปรตีนสูง โปรตีนสูงมาก นี่ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเหมือน ที่เขาทอดขายตามท้องตลาดเปล่า เดี๋ยวมาชิม นี่เมนูหัวค่ำลาว นี่หมึกย่าง ย่างหมึก เอากลับเลยครับกลับซ้ายกลับขวาด่วนๆนั่นอย่าให้มันไหม้ นี่ ย่างหมึก หัวค่ำกับแกล้มล้วนๆวันนี้สองเมนู ดูคนย่างนะก่อน รูปหล่อไหม ลูกชาย ลูกชายผมเองครับ
เอากลับบ้าน
ไอ้ยะทำเป็นแอคทำเป็นแอคนี่ดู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  โอเค เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มสูตรเด็ดกันแล้ว มาเสร็จแล้ว ชิม อันนี้ คั่วไอ้ทอด
คั่วทอดชิม เอาใหม่เถอะ
หนอนไหมหนอนไหม อร่อยกว่าท้องตลาดเยอะ นี่น้ำมันใหม่ๆ <laughs> มาดูปลาหมึกย่างนี่ปลาหมึกย่างเสร็จแล้ว ไข่เยิ้มๆเลยเนี่ยไข่เยิ้มๆเลย นี่ ไข่ น้ำจิ้มรสเด็ดครับทำเองเลยนี้ ชิม โอ้โห เยอะจุดติ๋งเลย ปิดนวดนะ ร่อยแล้ว ตามด้วยเก๊กฮวย <laughs>